สยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่สามสิบบทที่สาม สิ่งที่อยู่ระหว่างความเป็นความตาย การตายแต่ละครั้งของโลกนี้คือการจากลาเพื่อผ่านภพใหม่ ประโยคนี้ค่อนข้างเข้าใจยากและมีวรรณศิลป์อย่างมาก ไม่เหมือนสายลมในยามนี้แต่เมื่อสายลมที่พัดผ่าดินสายมาทับถมในช่วงปลายวสันต์ของฉางอานมากกว่าหนิงเสวี่ยขบคิดอยู่นานก็ไม่เข้าใจว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่ แม้แต่เบาะแสสักเล็กน้อยก็ไม่มีเหตุนี้จึงทุกข์ใจมากขึ้นอีก ไม่อาจออกจากฉางอานคือเรื่องที่มันทุกข์ใจมากที่สุดเมืองแห่งนี้คือเมืองแห่งความทุกข์ใจของมันเมืองแห่งความทุกข์ใจที่ขังมัน ดังนั้นทุกวันมันจึงนั่งเหม่อลอยบนกำแพงเมือง เสียงต่างหูหยกกระทบกันดังขึ้นเบาๆพระอัครมเหสี มาที่นี่ เดินมาเบื้องหน้ามารนวดศีรษะมารเบาๆก่อนเอ่ยอย่างสงสาร ยังไม่เข้าใจความหมายของประโยคนั้นอีกหรือ หากนับตามลำดับอาวุโสของสถานศึกษาพระอัครมเหสีควรต้องเรียกหนิงเสวี่ยว่าอาจารย์อา แต่นางอายุมากกว่าหนิงเสวี่ยหากมองในมุมขององค์จักรพรรดิไม่ว่ามองอย่างไรนางก็มีอาวุโสสูงกว่า ยิ่งไปกว่านั้นตั้งแต่ฤดูศาสตร์ปีที่แล้วนางกับหนิงเสวี่ยกลับจากทุ่งร้างมาฉางอานด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขเชื่อใจและสนิทกันมากพอสมควรดังนั้นนางจึงทำกริยานี้ออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติหนิงเสวี่ยส่ายหน้าเบาๆ มันอย่างไม่เข้าใจความหมายของประโยคนี้ไม่รู้ว่าประโยคนี้ที่ปีศาจสุรานำมาบอกต่อซึ่งพระอัครมเหสีรวมถึงบรรดาศิษย์พี่อย่างไม่เข้าใจความหมาย ที่แท้แล้วมีความหมายลึกซึ้งเพียงใด ทุกคนขบคิดการเป็นเวลานานจึงพบว่าถ้าแค่วิเคราะห์ตามความหมายของตัวอักษร ในคัมภีร์แห่งสีหลิงมีข้อความในทำนองเดียวกัน ความตายของทุกชีวิตบนโลกมนุษย์ไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการกลับเข้าไปในแสงสว่างแห่งแดนเทพของเฮ่าเทียน ปัญหาอยู่ที่คนที่มีสิทธิ์พูดประโยคนี้มีเพียงเฮ่าเทียนเท่านั้น พระอัครมเหสีมองมาพลางถามว่า เจ้ายังคิดว่าไม่ใช่นางหรือ ซางซางตายแล้ว เหตุใดเจ้าจึงยืนหยัดแบบนี้อยู่ตลอดหนิงเสวี่ยมองถนนหนทางที่เหมือนเส้นด้ายเล็กๆด้านล่าง มองหาตำแหน่งของร้านเหล่าปีใจ นางคือแก่นฐานชีวิตของข้าถ้านางยังมีชีวิตอยู่เป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะไม่รู้ พระอัครมเหสีเดินไปที่ริมกำแพงเอ่ยช้าๆว่า คนมากมายตายไปแล้วแต่ปัญหากลับยังไม่คลี่คลายหนิงเสวี่ยแม้ไม่ได้กังวลเรื่องคลื่นใต้น้ำของชาวถัง แต่เข้าใจเป็นอย่างดีว่าประโยคนี้หมายถึงอะไร แม้ตอนนี้ไม่มีใครกล้าประกาศออกไปว่าข้าที่เป็นปราชญ์หญิงพรรคมารทำหน้าที่ปกครองแคว้นหากก็ยังมีคนจำนวนมากที่ยากจะรับได้อย่างน้อยมีความขัดแย้งอยู่ภายในใจนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลย สัญญาที่ลงนามกับอาสมเทพยังคงเป็นหนามที่แทงใจราษฎรชาวถังอยู่ การตายของหลี่เพ่ยเหยียนทำได้เพียงบรรเทาเท่านั้นไม่อาจลบล้างได้โดยสมบูรณ์ เพราะชาวถังทุกคนต่างรู้ว่าแท้จริงแล้วข้าคือคนที่บงการทุกสิ่งในวังหลวง ตระกูลหลี่ปกครองต้าถางมาพันปีได้รับการสนับสนุนจากราษฎรมาพันปี ตนเองเป็นราชนิกูลก็ควรตายเพื่อราษฎรข้าที่เป็นสะใภ้ตระกูลหลี่ก็อยากช่วยทำอะไรบ้างเช่นกัน วันนั้นในตำหนักเจ้าพูดถูกหลี่ฮุยหยวนตายแล้วหลี่หวีเหลือน้องชายเพียงคนเดียวเชื่อว่านางคงรู้ว่าควรทำอย่างไร พระอัครมเหสียิ้มพลางมองเมืองที่ตนใช้ชีวิตอยู่มานานหลายปี นางพูดหนึ่งประโยคใจของหนิงฉุยก็หนักขึ้นหนึ่งส่วน ไม่รอให้นางพูดต่อก็เอ่ยตัดบทว่า พระอัครมเหสีโปรดตั้งสติสักหน่อยอย่าไปคิดเรื่องไร้เหตุผลพวกนั้น พระอัครมเหสีหุบยิ้มลงช้าๆสายตามองทะลุเมฆหมอกเบื้องล่าง กำแพงเมืองไปยังวังหลวงที่อยู่ห่างไกลเอ่ยเสียงเรียบว่า เดิมทีข้าก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะพูดเหตุผลกับเซียนเซอร์สิบสามอยู่แล้วหนิงเฉียจ้องสองมือของนางที่จับขอบกำแพงอยู่ เพราะเหตุใด เพราะข้าเหนื่อยมากตอนนี้ข้าเหนื่อยมากจริงๆคิ้วเรียวงามของพระอัครมเหสีขมวดเล็กน้อยอันที่จริงใบหน้าของนาง ไม่ได้งดงามยวนใจไม่อาจเรียกว่าอ่อนโยนน่ามอง แต่เมื่ออารมณ์แปรเปลี่ยนกลับดูมีเสน่ห์อย่างเป็นเอกลักษณ์น่าจะมีเพียงชั่วขณะนี้เท่านั้นที่ทำให้ผู้คนนึกขึ้นได้ว่าเดิมทีนางคือปราชญ์หญิงแห่งพรรคหมานที่เชี่ยวชาญเรื่องการชักใยผู้คน เมื่อก่อนข้าเป็นเพียงเด็กสาวริมทะเลสาบต้าหมิงและไม่รู้ว่าเหตุใดผู้ผสมนิกายจึงถูกชะตาข้าเลือกข้าให้เป็นปราชญ์หญิงสั่งให้ข้าลงใต้มาล่อลวงรัชทายาทของต้าถางเพื่อทำให้โลกนี้วุ่นวาย ตอนนั้นข้าคิดว่ามันเป็นคนโง่เขลาบ้าตัณหาในใจจึงไม่ยินดีนักอีกอย่างข้าไม่คิดว่าตนเชี่ยวชาญการยั่วยวนบุรุษ จึงตัดสินใจวางแผนสังหารมันหนิงเฉวียถามว่า จักรพรรดิจึงบาดเจ็บเรื้อรังตั้งแต่ตอนนั้นหรือ มิผิดแต่ตอนนั้นข้าไม่ได้สังหารมันข้าจึงคิดว่าตนแพ้แล้วคิดไม่ถึงว่า มันไม่เพียงไม่ถือโทษข้ายังช่วยข้าปกปิดความลับด้วยหนิงเฉวียนิ่งเงียบไป แม้มันรู้ว่าฝ่าบาทเป็นคนให้ความสำคัญกับคุณธรรมและมิตรภาพเป็นอย่างมากแต่ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนั้นพระองค์เลือกที่จะถามเช่นนั้น พระอัครมเหสียิ้มพลางเอ่ยว่า ข้าได้รู้ว่าที่แท้มันชอบข้าแล้วจริงๆเพราะเหตุนี้ข้าจึงเริ่มตอบรับมัน ทั้งที่ในใจปฏิเสธใช้ความสามารถทั้งหมดที่เรียนรู้จากนิกายหมิง หรือจะพูดว่าพรสวรรค์ที่ข้ามีมาแต่กำเนิดกับมันจนมันไม่อยากอยู่ห่างจากข้าถึงขั้นตัดสินใจรับข้าเข้าวัง ตอนนั้นข้าคิดว่าตนชนะแล้วสุดท้ายคิดไปถึงว่าเป็นข้าที่แพ้เพราะข้าครุ่นคิดเรื่องมันมากเกินไป ดังนั้นจึงชอบมันโดยไม่รู้ตัวเหมือนอย่างที่มันไม่อาจอยู่ห่างจากข้าข้าก็ไม่อาจอยู่ห่างจากมัน ฝ่าบาทเป็นหนึ่งในชายสองคนที่รักข้ามากที่สุดในโลกนี้ ข้าช่วยมันดูแลจัดการเรื่องราวของแคว้นอยู่ระยะหนึ่ง พอได้ยินว่าทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันจึงไม่ให้ข้าทำต่อ มีเพียงข้าที่รู้ว่านั่นเพราะมันเป็นห่วงว่าข้าจะเหนื่อยเกินไป ข้ามีความสามารถจัดการงานของแคว้นได้แต่ข้าไม่ชอบทำเลยจริงๆข้าชอบที่จะอยู่กับมัน แล้วพูดคุยหัวเราะร่าเริงทะเลาะถกเถียงโมโหเล็กๆน้อยๆทำอาหารให้กิน เท่านี้ก็พอแล้ว บัดนี้มันจากไปแล้วเพราะสมัยก่อนข้าทำให้มันบาดเจ็บดังนั้นข้าจึงต้องฝืนทน ตั้งแต่ทุ่งร้างกลับมาฉางอานจนกระทั่งจัดการเรื่องราวที่ควรจัดการจนจบ ข้าคิดว่าข้าทำได้ไม่เลวเมื่อพบหน้ามันเชื่อว่ามันต้องพอใจมากแน่ เช่นนี้แล้วข้ายังไม่เหตุผลใดที่ต้องอยู่ที่นี่อีกข้าไม่อยากให้มันรอข้านานนัก บนกำแพงเงียบสนิท สายตาของหนิงเสวียยังคงมองที่มือของพระอัครมเหสีที่วางอยู่บนขอบกำแพง ตอนนี้ความคิดของมันสับสนทั้งตื่นตระหนกทั้งไม่รู้จะถามเช่นไร ไม่รู้จะหาคำพูดใดที่เหมาะสมเอื้อนเอ่ย สุดท้ายมันเอ่ยเสียงแหบว่า หรือท่านไม่รู้สึกว่าแบบนี้เห็นแก่ตัว พระอัครมเหสียิ้ม ข้าคือนางมารในสายตาคนทั้งโลกเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้ว จากพรรดิน้อยยังเยาว์วัยยังต้องการให้ท่านเป็นมารดาเลี้ยงดูมันจนโต บุตรข้ามีเซียนเซิงใหญ่เป็นอาจารย์ไหนเลยยังต้องกังวลข้าเตรียมการไว้ดีแล้วสุยฉือและเจิงจี้ล้วนได้รับจดหมายจากข้า สถานการณ์แม้ยากลำบากแต่นับว่าสงบเรียบร้อยเรื่องราวในราชสำนักมีกฎเกณฑ์มาแต่เดิม ข้าอยู่หรือไม่ล้วนไม่แตกต่างการที่ข้าไม่อยู่กลับเป็นผลดีต่อท่าถางอย่างน้อยคนของนิกายเต๋าก็ไม่อาจใช้ประโยชน์จากความเป็นมาของข้าได้อีก รอยยิ้มของนางคล้ายกำลังเปล่งประกายสีหน้าทะนงตนอย่างที่สุดแต่ข้าจะไม่อนุญาตให้เกิดเรื่องนี้ พระอัครมเหสียิ้มพลางตอบหนิงเสวียว่า ข้าจำได้มีคนเคยพูดว่าโลกนี้มีเพียงสองเรื่องที่ไม่มีใครควบคุมได้ แม้แต่เฮ่าเทียนก็ทำไม่ได้นั่นคือเป็นกับตายหนิงเสวียยังอยากพูดอะไรบางอย่างพระอัครมเหสีมองมันเพิ่งเอ่ยเสียงเรียบ เมื่อครู่ข้าพูดไปแล้วว่าโลกนี้มีชายที่รักข้ามากที่สุดสองคน นอกจากฝ่าบาทยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งก็คือพี่ชายของข้าซุยาโหว และมันตายด้วยน้ำมือเจ้าหนิงเสวียเงียบไป ตอนที่ซังซังตายเจ้ารู้สึกอย่างไรตอนที่ฝ่าบาทหลับตาตลอดกาลข้าก็รู้สึกอย่างนั้น ตอนนั้นข้ากระโดดจากเมืองเฮ่อหลานแน่นอนว่าเพราะสถานการณ์บังคับตอนนี้มาคิดดูบางที ตอนนั้นใจข้าอาจเกิดความคิดฆ่าตัวตายแล้วก็เป็นได้ เพียงแต่กำแพงเมืองเฮ่อหลานเตี้ยไปหน่อยเท่านั้น พระอัครมเหสียิ้มพลางมองเมฆหมอกเบื้องล่างกำแพงเมือง ข้าคิดว่ากำแพงเมืองฉางอันน่าจะสูงพอ นางกำลังยิ้มทว่าอารมณ์บนใบหน้ากลับเลือนจางราวหมอกควันคล้ายคนไม่อยู่ในโลกมนุษย์แล้ว จากนั้นนางก็โดดจากกำแพงเมืองลงไปในเมฆหมอกหนิงเฉวียมีวิธีมากมายที่จะจับนางไว้หรือดึงนางกลับมา แต่มันไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะร่างกายมันแข็งทื่อเพราะมันเห็นใบหน้าของนางตอนที่กระโดดลงไป กระโปรงสั่นไหวเหมือนกลีบดอกไม้นางหลับตาสีหน้าสงบนิ่งคล้ายกำลังจะเข้าสู่โลกที่สวยงามน่าสบายและเป็นสุข ความสงบแบบนี้มีไม่กี่คนที่หักใจทำลายได้หนิงเฉวียยืนอยู่บนกำแพงดูการไหลของเมฆหมอกนิ่งเงียบอยู่นานก่อนจากไป มีโขดมากมายในชีวิตหมานที่มาแล้วจากไป ไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกรวมทั้งไปอย่างกระทันหัน ทำให้หมานเศร้าใจและทำอะไรไม่ถูก คนในครอบครัวและเพื่อนในโจรแม่ทัพจอมปราชและสังสางองค์จักรพรรดิและพระอัครมเหสีล้วนเป็นเช่นนี้ ระหว่างความเป็นความตายมีความกลัวหนิงเฉวยเป็นคนจากสองภพในทุ่งร้างของเขามีสารพบเห็นความเป็นความตาย มาจนชินแต่ความกลัวชนิดนี้แม้แต่พระเถระชั้นสูง ยังยากจะเข้าใจอย่างปรุโปร่ง อันที่จริงมันไม่เคยเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเช่นกัน คืนนั้นที่พระวาสาเนียคิดช่วยหรีวิออกจากฉางอัน มันพูดกับเฉาเสี่ยวสู้ว่าการกระทำที่ปัญญาอ่อนเช่นนี้ยากแก่การเข้าใจจริงๆนั่นเพราะหมันไม่เคยเข้าใจความรัก ถามโลกล่ารักนั้นหนาคือสิ่งใด จึงทำให้พร้อมอยู่พร้อมตายไปด้วยกันหนิงเฉวียจดจำประโยคนี้มาตลอดมันมักคิดว่าใจความของประโยคนี้ประโลมโลกเกินไปมันจึงไม่ชอบ เช่นเดียวกับประโยคนั้น การตายแต่ละครั้งของโลกนี้คือการจากลาเพื่อผ่านภพใหม่ จนกระทั่งบัดนี้มันพอจะเข้าใจบ้างแล้ว หลังจากหนิงเฉวียเดินลงจากกำแพงเมืองก็ตรงไปที่ตำหนักองค์หญิง มันเลิกม่านหลายชั้นที่ลานระเบียงขึ้นมองหวีวีและบอกตรงๆว่า พระอัครมเหสีไปแล้วหวีวีกำลังเล่านิทานให้เสี่ยวหมันฟังหนิงเฉวียได้ยินอย่างชัดเจนว่านั่นเป็นนิทานที่ตนเคยเล่า ได้ยินคำพูดนี้หวีวีไม่ค่อยอยากจะตอบสนองผ่านไปนานจึงเงยหน้าขึ้นช้าๆใบหน้าที่ขาวซีดเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ทำไม หนิงเฉวียมองนางพลางเอ่ยว่า ถ้าข้าพูดว่าฆ่าตัวตายเพื่อความรักไม่รู้ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ เตรียมตัวเข้าวังเถอะส่วนเสี่ยวหมานข้าจะส่งไปเรียนที่สถานศึกษา เพียงพริบตาช้างอันก็สู่ไปว่าสันแต่ฝนยังโขกตกอย่างต่อเนื่อง บรรดาราษฎรยังไม่หายจากอาการเศร้าโศกเพราะการจากไปของพระอัครมเหสีบนต้นแขนของบรรดาทหารหารที่รอการปูนบำเหน็จ อยู่บนถนนจูเช่ยยังมีผ้าขาวพันอยู่ ทหารกองกำลังอุยหลินยืนตั้งแถวอย่างเคร่งขรึม หน้าวังหลวงบทเพลงอันทรงเกียรติดังกังวานไปทั่ววังหลวง เหล่าขุนนางทั้งบุญบูสล้วนแต่งกายเต็มยศ เดินต่อแถวการเข้าไปตามลำดับการนำของขันทีเสียงตีระฆังดังกังวานขึ้น วันนี้จักรพรรดิองค์ใหม่ของต้าถางขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ ใช้นามรัชสมัยว่าเจิ้งสือ เทศกาลชิงหมินฝนโปรยปลาย ยิ่งหวานเวลาล่วงเลยไปฉางอันก็สงบลงอย่างแท้จริง พวกคนที่ตายจากไปไม่ได้ถูกลืมเลือนแต่ถูกวางไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ตามถนนหนทางที่ดูเหมือนคึกคักและมีความสุขมีพลางคุ้มหนึ่งที่ตาเนื้อมองไม่เห็นกำลังรวมตัวอยู่เงียบๆอาจระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อบรรดาขุนนางในราชสำนักถกเถียงเรื่องการปกครองกัน ยังรุนแรงมีแม่ทัพบางคนในฝ่ายการทหารไม่อาจอดกลั้นที่จะเสนอแผนการใหม่ขึ้นมา จึงทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหม่สร้างกวนหยางอีผู้ได้เลื่อนขึ้น จากเจ้าเหมืองฉางอานเป็นต้าสุยซื่อตำแหน่งอิงหวา เมื่อเดือนที่แล้วหรีตารูปสามเหลี่ยมที่ดูชั่วร้ายดึงคราวแพ้ที่มีอยู่หลอมแหลม เริ่มโต้เถียงกับขุนนางกรมทะเบียนราษฎร์อีกครั้ง เด็กชายเยาว์วัยนั่งอยู่บนบัลลังก์ฟังเหล่าขุนนางใหญ่โต้เถียงกันเห็นได้ชัดว่ามีเรื่องมากมายที่มันฟังไม่เข้าใจ แต่สีหน้ากลับตั้งอกตั้งใจและหนักแน่นมีเพียงสองมือเล็กๆที่กำเสื้อสีเหลืองอร่ามจนยู่ยี่เท่านั้นที่เผยให้เห็นความกังวลของมัน ถ้าจักรพรรดิองค์ใหม่อยู่นอกหวางคิดว่าคงเล่นสนเหมือนเด็กทั่วไป มันแสดงความหนักแน่นเช่นนี้ได้เหล่าขุนนางใหญ่ในราชสำนักก็พอใจมากแล้ว ทุกครั้งที่คิดถึงตรงนี้สายตาของพวกขุนนางใหญ่ ที่มองไปยังรถเข็นที่อยู่ข้างบัลลังก์ก็ยิ่งดูเลื่อมใสมากกว่าเดิม รถเข็นคันนั้นธรรมดามากวางอยู่ในตำหนักใหญ่ที่โออาสง่างามก็ยิ่งดูสะดุดตา บนรถเข็นมีบัณฑิตคนหนึ่งนั่งอยู่ บัณฑิตสวมเสื้อนวมเก่าถือคัมภีร์เก่าไม่ได้ฟังว่าในราชสำนักถกเถียงกันเรื่องอะไรเอาแต่อ่านคัมภีร์อยู่เงียบๆเหมือนอย่างปกติทว่าความสนใจของคนจำนวนมากในตำหนักความจริงแล้วอยู่ที่ตัวบัณฑิตมาตลอด บัณฑิตแม้อ่านหนังสือจนล้าแล้วขมวดยังทำให้เกิดการคาดเดาต่างๆนานา จักรพรรดิน้อยก็เช่นเดียวกันมันสามารถนั่งในตำแหน่งจักรพรรดิอย่างเรียบเรียบร้อยอดทนต่องานด้านการปกครองที่น่าเบื่อ และอย่างน้อยก็อย่างสามารถแสดงออกถึงความหนักแน่นและตั้งใจย่อมเป็นเพราะมีอาจารย์อยู่ข้างกาย บัณฑิตผู้นี้คืออาจารย์ของมารศิษย์พี่ใหญ่แห่งสถานศึกษา หลังจบการประชุมฎีกาและเอกสารที่เกี่ยวข้องไม่ได้ส่งไปยังห้องส่งพระอักษร แต่ส่งไปยังตำหนักข้างขณะเดียวกันจักรพรรดิน้อยก็มาด้วย หวีหวีอยู่ในตำหนักข้างแห่งนี้ต้าถางในปัจจุบันหลังจากการเสียชีวิต ของพระอัครมเหสีไม่มีการแบ่งเป็นสองฝ่ายอีก ขุนนางทั้งปวงล้วนใช้แรงกายแรงใจของตน ในงานด้านการปกครองและการสงครามสารศึกษาไม่มีความสนใจรวมทั้งไม่มีความสามารถในการจัดการงานของแคว้น นางที่เป็นพี่สาวของจักรพรรดิย่อมเหมาะสมที่สุดสำหรับงานนี้ แต่ระหว่างนางต้องตรวจแก้ฎีกาตรวจสอบเอกสารเรื่องสำคัญที่สุดคือต้องสอนจักรพรรดิให้รู้จัก จัดการงานราชการพระอัครมเหสีผู้ถูก ก่อนที่จะจากไปตอนนี้นางเหลือน้องชายเพียงคนเดียว สารศึกษาไม่ได้ตีกรอบการกระทำของนางแต่อย่างใด แต่ด้วยสาเหตุบางประการ หลังจากหลี่หวีย้ายเข้ามาในวังหลวงก็ออกจากตำหนักของตนน้อยมาก ส่วนขุนนางที่เคยจงรักภักดีต่อนางนี่ไม่เคยพบ สายฝนฤดูวสานตกลงมาในวังหลวงเหล่าขุนนาง หลังเดินออกจากตำหนักใหญ่แล้วมีบางคนอดไม่ได้ที่มองลึกเข้าไปด้านในที่ตำหนักข้างพร้อมทอดถอนใจแต่คนจำนวนมากกว่านั้นก้มศีรษะน้อยๆไปทาง ห้องส่งภาคสอนอย่างแสดงความนับถือแล้วจึงออกจากวัง ผ่านไปเนิ่นนานประตูห้องส่งภาคสอนเปิดออกช้าๆหนิงเฉวียล้างมือในอ่างที่นางกำนัน ถือประคองอยู่กล่าวขอบคุณแล้วหยิบร่มที่ข้างประตูเดินฝ่าฝนไป สายฝนยามนี้ไม่หนาวเย็นแล้วเพียงแต่ตกนานและตกเบามากเท่านั้นไม่จำเป็นต้องกางร่ม พื้นถนนที่เปียกไม่เป็นอุปสรรคใดๆ หนิงเฉวียตอนนี้ไม่อาจออกจากเมือง จึงชินกับการใช้สองเท้าเดินไปทั่วเมือง มันไปร้านดาวปีใจพบว่ากำแพงซ่อมเสร็จแล้ว แต่แมวตัวนั้นไม่รู้หายไปไหนจากนั้นมันกลับไปที่บ้านริมทะเลสาบ มองต้นหลิวและใบบัวริมทะเลสาบที่รับหยดน้ำค้างไว้นิ่งเงียบอยู่นาน เหมือนหวานก่อนๆศิษย์พี่ใหญ่ที่อยู่ที่วังหลวงศิษย์พี่รองอยู่เฝ้าสารศึกษาศิษย์พี่สามพเนจรจากไป หวงหยางต้าซือหลางบาดเจ็บสาหัสเพราะเจ้าอารามก็ไม่อาจฟื้นฟูร่างกายสองวันก่อน เดินทางออกจากฉางอานบอกว่าจะไปวัดเสวียนโขงแต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปเพื่อศึกษาพุทธธรรมแต่จะไปถามบรรดาศิษย์นิกายพุทธเพื่อขจัดข้อสงสัยในใจตน คนมากมายตายหรือไม่ก็จากไปย่อมมีคนคิดถึงหรืออะไรอาวรณ์ ทว่านอกจากแมวร้านเหล่าปีจายและดอกบัวในทะเลสาบเยี่ยนหมิงแล้วมีไม่กี่คนที่ยังจำสังๆได้ สังสางที่ผมเหลืองสังสางที่ผิวคล้ำสังสางที่ขยันขันแข็ง สังสางที่สู้แดดได้สังสางที่หน้าตาไม่ได้น่ามองล้วนเป็นสังสางที่ง่ายต่อการถูกลืม นางไม่โดดเด่นไม่ว่านางจะเป็นบุตรีของหมิงหวังหรือเทวีแห่งแสงสว่าง หรือถึงขั้นเป็นร่างแยกของเฮ่าเทียนหายไปแล้วก็คือหายไปสาวใช้ส่งจดหมายมาฉบับหนึ่งหนิงเสวียเปิดออกอ่านเห็นเอกสารหลักฐานของกองการจดหมายสารข้างในแนบตั๋วเงินที่ส่งกลับมาแผ่นหนึ่งมันมองตั๋วเงินแผ่นนั้นนึกถึงเรื่องราวมากมายพอหลับตาก็นึกได้อีกมากมาย ยิ่งรู้สึกว่าตนเหมือนนักโทษในฉางานมากขึ้นหายใจได้ลำบากมากขึ้น มันคิดอยู่นานสุดท้ายเดินออกจากบ้านมองคนขับรถม้าที่อยู่หน้ารถม้าสีดำเอ่ยว่า ไอ้เจ้ามาเป็นคนขับรถม้าให้ข้าไม่ว่ามองอย่างไรก็ออกจะไม่ยุติธรรมต่อเจ้า คนขับรถม้าคือหวังจิงเวีย หลังจากแม่ทัพใหญ่สุยซื่อต่อสู้จนตัวตายมันเร่งรีบเดินทาง ทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อประสงข่าวที่ฉางอันจากนั้นก็อยู่ที่กรมทหารตลอดไม่รู้เพราะเหตุใดตอนนี้จึงกลับกลายเป็นขับรถม้าของหนิงเฉีย หวังจิงเวียเอ่ยอย่างเฉยเมยว่า ขอเพียงเจ้าทำตามสัญญาได้ให้ข้าทำอะไรก็ยอม ได้แน่นอนจะไปไหน ประตูเมืองทิศใต้รถม้าสีดำแล่นไปบนถนนท่ามกลางสายฝนเพียงไม่นานก็ถึงประตูเมืองทิศใต้ รถม้าจอดนิ่งอยู่นานตรงช่องประตูน้ำฝนบนผนังรถเริ่มแห้งแล้วรถม้าอย่างนิ่งไม่ขยับ ไม่รู้ว่าคนในรถจะกลับเข้าเมืองหรือออกนอกเมืองกันแน่ ทหารยามเฝ้าประตูและพ่อค้าที่อยู่โดยรอบตอนนี้จำรถม้าสีดำได้แล้วเพราะช่วงหลายวันที่ผ่านมารถม้าคันนี้จะจอดนิ่งนานอยู่ที่ประตูเมืองเป็นประจำสายตาของคนจำนวนมากมองมาที่รถม้าอยากดูว่าวันนี้จะออกจากเมืองไหม เวลาค่อยๆผ่านล่วงไปหวังจิงเวียเอ่ยว่า อันที่จริงในเมืองก็มีที่ให้เดินเล่นเยอะนะ หนิงเสวียอยู่ในรถม้าไม่ได้พูดอะไรในมือกำจดหมายฉบับนั้นแน่นใครเห็นพระอัครมเหสีกระโดดลงจากกำแพงที่เบื้องหน้า มันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกในตอนนั้นอีกครั้ง ไปเถอะ หนิงเสวียเอ่ยบอกหวังจิงเวียดึงบังเหียนม้าเตรียมหันรถม้าก่อนถามว่า ไปไหน ออกนอกเมืองมือของหวังจิงเวียที่กุมบังเหียนม้าผลันชะงัก เจ้าแน่ใจหรือ ถ้าแม้แต่นอกเมืองสิบลี้ยังไม่กล้าออกไปวันหลังจะฆ่าคนที่อยู่ไกลหมื่นลี้ได้อย่างไร สิบลี้ทางทิศใต้ของฉางอานมีศาลา มีทุ่งหญ้ารกร้างผืนใหญ่มีสุสานมากมายหนิงเสวียไปสุสานคู่ขององค์จักรพรรดิและพระอัครมเหสีก่อนค่อยไปสุสานรวมของกรมทหาร ที่นี่ฝังศพทหารที่ตายในการรบไว้จำนวนมาก จากนั้นแหวกพงหญ้าไปที่สุสานของซือฝูเหียเซอร์และเว่ยกวงหมิง ตอนพวกท่านจะจากไปน่าจะมองเห็นอนาคตมากมายแต่เพราะเหตุใดจึงมองเห็นได้เฉพาะตอนก่อนตายเท่านั้น แบบนี้จะมีความหมายต่อพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร พูดจบมันเดินไปทางด้านซ้ายมาถึงสุสานที่เพิ่งสร้างใหม่ สุสานหินแห่งนี้เล็กมากเล็กเหมือนสังสางเพราะสุสานนี้มีเพียงชุดสาวใช้เพียงไม่กี่ชุด ตั๋วเงินเครื่องกองรวมถึงเครื่องประทินโฉมของร้านเฉินจินจี้อีกสองกอง เจิงจิ้งสองสามีภรรยาประคองการยืนอยู่หน้าสุสาน ตาของเจิงผู้หญิงแดงก่ำคิดว่าร้องไห้หน้าสุสานอยู่นานแล้วบรรดาคนรับใช้ของจวนต้าเสียซื่อกำลังเก็บกวาดธูปเทียนที่อยู่รอบๆหนิงเสวียเดินเข้าไปหาแล้วเอ่ยอย่างนอบน้อมว่า ท่านพ่อตาพาท่านแม่ยายกลับไปก่อนเถิด เจิงจิ้งต้าเสียซื่อคิดไม่ถึงว่าจะได้เห็นมารที่นอกเมืองจึงตกใจในตอนแรก จากนั้นค่อยเข้าใจสาเหตุน้ำตาไหลพรากไปทันที ตบบ่ามารอย่างปลื้มใจ คนของจวนต้าเสียซื่อพากลับเข้าเมืองหนิงเสวียยืนอย่างเดียวเดี่ยว อยู่หน้าสุสานสั่งๆมันหยิบจดหมายฉบับนั้นออกมาโจกเสื้อฉีกตั๋วเงินแผ่นนั้นออกเป็นสองส่วนเผาครึ่งหนึ่งพร้อมเอกสารหลักฐานที่หน้าหลุมศพ อีกครึ่งหนึ่งพับเก็บอย่างดีเข้าไปไว้ในอกเสื้อราวกับฉางอาน รถม้าสีดำใกล้ถึงฉางอานมานั่งอยู่ในตัวรถฟังเสียงฝนตกกระทบผนังรถ นิ่งเงียบไม่พูดจา จู่ๆมีลมพัดจากทิศเหนือในสายลมนี้มีดินเหลืองจากทางเหนือจำนวนมากเมื่อถูกน้ำฝนก็กลายเป็นดินโคลนสีเหลือง ฝนยิ่งตกยิ่งหนักน้ำฝนไหลลงมาจากกำแพงเมือง อยู่ตลอดเวลาเหมือนม่านสีเหลืองโรยตัว มันนึกถึงกำแพงดินของเมืองเว่ยตั๋วเงินแผงนั้นเป็นตั๋วเงินที่ส่งไปเมืองเว่ย หลายปีที่มาฉางอ่านสังๆจึงส่งตั๋วเงินไปเมืองเว่ยทุกเดือน เอกสารหลักฐานแผ่นนั้นเขียนว่าตรวจสอบแล้วไม่มีคนผู้นี้ถูกแล้วเมืองเว่ยไม่มีใครแล้ว สังสางก็ไม่อยู่แล้วหนิงเฉวยร้องไห้อย่างหนัก มันกระโดดลงจากรถวิ่งเข้าไปในสายฝนน้ำฝนตกใส่ใบหน้าทำให้น้ำตาขุ่นมัว รถม้าตามอยู่ด้านหลังมัน คนเดินทางที่รีบหลบฝนเห็นภาพประหลาดนี้แล้วก็ถามอย่างประหลาดใจ ทำไมไม่นั่งรถจะเล่นน้ำฝนก็ไม่ควรเป็นเวลานี้ฝนนี่สกปรกมากหนิงเสวียเช็ดน้ำฝนบนใบหน้าชี้ต้นหลิวริมถนนหลวงที่โดนฝนโคลนแต่ยังเขียวหน้าหมองพลางเอ่ยว่า แต่ว่านี่มันเป็นฝนฤดูวสันต์ไม่ใช่หรือ